ชื่อของมันก็คือ SYM KRN-BT สกูตเตอร์สัญชาติไต้หวันที่มีดีไซน์คลับคล้ายคลับคลาเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน หลายๆคนก็คงจะนึกถึง Zoomer X ใช่ไหมล่ะ แต่เอาจริงๆนะครับ มันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้น เพราะว่าเจ้า SYM KRN-BT คันนี้ มากับสิ่งหลาย ๆ อย่างที่ดูเหนือกว่า Zoomer X เป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วที่ระบายความร้อนด้วยอากาศ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง แปดจุดเก้า แรงม้า เรียกได้ว่าดีดกันทั้งคืนเลย และยังไม่พอนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ที่ให้มานั้นบอกเลยครับว่ามันเหมาะกับยุคสมัยนี้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟส่องสว่างหน้าหลัง แอล อี ดี หรือแม้กระทั่งหน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full Digital รวมไปถึงโช้คหน้าหัวกลับ Upside Down ส่วนโช้คหลังให้มาเป็นโช้คคู่ และระบบเบรกนั้นทั้งหน้าและหลังเป็นดิสเบรกคือดูแค่ฟังก์ชันก็รู้แล้วครับว่ามันเหนือกว่า Zoomer X เป็นอย่างมาก และถึงแม้มันจะน่าสนใจสักแค่ไหน แต่สำหรับคนไทยนั้นก็คงไม่มีสิทธิ์ครับ เพราะว่าทางค่าย SYM ณ ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำตลาดในไทยแล้วนะครับ คือถ้าพูดถึงแบรนด์ SYM ในตอนนี้หลายๆ คนก็คงคิดว่าเป็นแบรนด์ที่มา collab กับค่าย gpx อย่างพวกสกูตเตอร์โดรนหนึ่งห้าศูนย์ หรือว่าพวก Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ ที่มีโลโก้แปะเลยนะครับว่า collab กับ SYM แต่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะครับประมาณสัก สิบ ปีที่แล้วหลายๆ คนก็คงจะเคยเห็นนะครับกับพวก big scooter ของค่าย SYM ที่เรียกได้ว่าในบ้านเราตอนนั้นค่อนข้างเป็นที่นิยมของสาย big scooter เป็นอย่างมาก ด้วยความที่ตอนนั้นพวก Forza ยังไม่ออกนะครับ พวก X-Max ยังไม่มี เอาเป็นว่ามันก็เป็นทางเลือกเดียวสำหรับสาย big scooter ที่ราคาไม่ได้แพงมากในตอนนั้นนะนะ ซึ่งก็ถือว่าน่าเสียดายมากนะครับ ถ้าหาก SYM ยังทำตลาดในไทยอยู่ตอนนี้ เราคงได้เห็น KRN-BT หนึ่งสองห้า คันนี้วิ่งอยู่บนท้องถนนในไทยแล้ว สุดท้ายคือเรื่องของราคาเจ้า KRN-BT คันนี้จำหน่ายในไต้หวันด้วยราคาประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ไต้หวัน ถ้าคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน บาท ถามว่าแพงไหมก็คงต้องตอบว่าแพงสำหรับเรานะครับ แต่ถ้าเราลองเทียบค่าครองชีพดูเอาจริงๆ แล้วก็จะเห็นเองครับว่าที่มันแพงก็ไม่ได้แปลกอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำนะครับบ้านเขาก็สูงกว่าเราเป็นเท่าตัว หรือค่าครองชีพเองก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเข้มข้น ดังนั้นไม่แปลกครับที่มอเตอร์ไซค์แต่ละรุ่นนั้นจะดูราคาแพงกว่าบ้านเราอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าแต่ละรุ่นจะประกอบในไต้หวันเองก็ตาม